โลหะกุมพีชาดกค่ะ นรกกระทะทองแดงค่ะ ที่มาแล้วก็มูลเหตุของเรื่องนะคะ โลหะกุมพีชาดกนั้นนะคะ อยู่ในขุททกนิกายชาดกค่ะ จตุกะนิบาตปุจิมันทวรรคค่ะ ถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่สามนะคะ ภาลวรรคเรื่องอัญญตระปุริสวัตถุค่ะ ว่าพระพุทธองค์นั้นทรงปรารภการที่พระเจ้าปเสนทิโกศลนะคะ ทรงสดับเสียงสัตว์นรกสี่ตนในรัตติกาลว่าทุสะนะโสจึงสะดุ้งพระทัยเสด็จมาทูลถามนะคะ จึงตรัสเล่าชาดกนี้ค่ะ ความย่อว่าในคืนวันหนึ่งนะคะ พระเจ้าปเสนทิโกศลค่ะได้ทรงสดับเสียงของสัตว์นรกสี่ตน โดยแต่ละคนนั้นกล่าวได้คนละหนึ่งอักษรเท่านั้นนะคะ คือคำว่าทุคำว่าสะคำว่านะ แล้วก็คำว่าโส ซึ่งมีในว่าในอดีตพบสัตว์นรกทั้งสี่ตนนี้ค่ะ เกิดเป็นพระโอรสที่ชอบทำปรัฐาริกกรรมหรือว่ากาเมสุมิจฉาจารค่ะ ในภรรยาของผู้อื่นในเมืองพาราณสีนั่นเองค่ะ พวกเขาประพฤติผิดในหญิงที่มีเจ้าของคุ้มครองแล้วนะคะ ทำบาปกรรมเล่นอย่างเพลิดเพลินใจ ถูกจักคือความตายบั่นทอนแล้วก็ไปเกิดในโลหะกุมพีนรกหรือว่านรกกระทะทองแดงใกล้เมืองสาวัตถี ถูกเผาไหม้อยู่ในที่นั้นตลอดเวลา หกหมื่น ปีนะคะ โผล่ขึ้นมาเห็นขอบปากกระทะทองแดงแล้วก็ต้องการจะร้องบอกความในใจด้วยเสียงอันดังแต่ว่าไม่อาจที่จะบอกได้เต็มคำค่ะ เอ่ยได้เพียงออกคนละอักษรเท่านั้นแล้วก็จมลงสู่ก้นกระทะอีกค่ะ คือพูดง่ายๆโผล่มาได้คำหนึ่งก็ตกลงไปโผล่มาพูดได้คำหนึ่งก็ตกลงไปประมาณนี้นะคะ พระเจ้าปเสนทิโกศลค่ะทรงสดับเสียงนั้นแล้วก็ทรงหวาดหวั่นต่อมรณภัยค่ะ ไม่อาจที่จะบรรทมหลับได้ตลอดทั้งราตรีค่ะ เมื่อรุ่งสางจึงรับสั่งให้ไปตามพราหมณ์มาแล้วก็ตรัสเล่าว่าทรงได้ยินเสียงสี่เสียงเช่นนี้เช่นนี้เช่นนี้จะมีลางร้ายอะไรหรือไม่ค่ะ พวกพราหมณ์ต่างก็ดำมืดไปหมดค่ะ แต่ก็จำเป็นต้องรักษาเกียรติภูมิของตนไว้นะคะ จึงได้กราบทูลไปว่าเสียงนี้เป็นลางร้ายค่ะ ค่อนข้างจะแก้ไขไม่ได้ดูสิพวกพราหมณ์นะคะ แต่พวกตนเนี่ยสามารถป้องกันได้ เพราะว่าได้ศึกษามาดีแล้วอ่าบอกว่าได้ศึกษามาดีแล้วนะคะท้าวเธอตรัสถามว่าจะป้องกันอย่างไร พวกพราหมณ์จึงกราบทูลว่าทำได้โดยวิธีบูชายัญด้วยเครื่องสี่ทุกอย่างป้องกันไว้นะคะ พระราชาจึงตรัสให้จับสัตว์และคนทั้งสัตว์ทั้งคนนะคะ อย่างละสี่สี่คือช้างสี่ม้าสี่โคสี่ตามลำดับนะคะ จนถึงนกมูลไถ สี่และมนุษย์สี่คนมาบูชายันเพื่อให้เกิดความสวัสดีแก่พระองค์เองนะคะพวกพราหมณ์เนี่ยรับพระราชบัญชาแล้วก็ไปจัดการตามนั้นค่ะคือต้องการสิ่งใดก็ยึดเอาสิ่งนั้นมาค่ะขุดหลุมบูชายันค่ะผูกสัตว์เป็นๆไว้ที่หลักคิดว่าพวกตนเนี่ยจะได้ข้าวปลาอาหารแล้วก็ทรัพย์สินเป็นอันมากจากงานนี้แน่นะคะทำให้เรื่องราวเนี่ยชุลมุนวุ่นวายไปหมดทั้งพระนครค่ะฝ่ายพระนางมัลลิกาค่ะพระมเหสีของพระราชานะคะทรงทราบเข้าก็เข้าเฝ้ากราบทูลถามท้าวเธอกลับต่อว่าพระนางว่ามัวเมาอยู่กับยศอย่างของตนมิได้อาทรต่อทุกข์ร้อนของพระองค์เลยพระนางจึงกราบทูลถามเรื่องราวที่เป็นไปท้าวเธอจึงตรัสเล่าเรื่องว่าพระองค์ได้ยินเสียงอย่างนี้พวกพราหมณ์ดูแล้วพวกพราหมณ์ก็บอกว่าจะมีอันตรายแก่ชีวิตและราชสมบัติทั้งได้แนะนำให้บูชายันด้วยเครื่องสี่ทำความสวัสดีพระเทวีจึงตรัสถามว่าเรื่องนี้ได้ทูลถามพราหมณ์ผู้เป็นเลิศในโลกคือพระสมณโคดมแล้วหรือยังเมื่อท้าวเธอตรัสตอบว่ายังไม่ได้ทูลถามเลยจึงทูลแนะนำให้ท้าวเธอเนี่ยเสด็จไปทูลถามด้วยพระองค์เองท้าวเธอจึงเสด็จไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดเชตวันทูลเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบแล้วตรัสถามว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นแก่พระองค์หรือไม่พระบรมศาสดาตรัสว่าถวายพระพรมหาบพิตรภัยจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่มีเลยพวกสัตว์นรกเขาเสวยทุกขเวทนาอยากจะประกาศความจริงใจจึงได้ร้องออกมาอย่างนี้แต่ร้องได้คำเดียวก็ต้องดิ่งลงนรกอีกและมหาบพิตรจะได้สดับเสียงนี้เฉพาะผู้เดียวในชาตินี้เท่านั้นก็หาไม่โบราณค่ะบัณฑิตทั้งหลายก็เคยได้ยินมาแล้วเหมือนกันค่ะจากนั้นค่ะตรัสเล่าเรื่องนี้ถวายพระราชาค่ะเนื้อเรื่องที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเล่านะคะอตีเตครั้งอดีตการนานมาแล้วนะคะเมื่อพระเจ้าพรหมทัตนะคะเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสีค่ะพระโพธิสัตว์นั้นเกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ค่ะณกาสิกคามแห่งหนึ่งครั้นเจริญวัยแล้วก็ได้ละสมบัติออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญฌานแล้วก็อภิญญาให้เกิดขึ้นเพลิดเพลินกับการเล่นฌานกีฬาอยู่ณอาสมในป่าหิมพานต์ค่ะการนั้นค่ะพระเจ้าพาราณสีก็ได้ทรงสดับเสียงสี่เสียงคือทุสะนะโสของสัตว์นรกสี่ตนเมื่อพวกพราหมณ์ทูลทำนายทำนองว่าจะมีอันตรายถึงสิ้นพระชนหรือสิ้นราชสมบัตินะคะแต่จะสงบระงับได้ก็ด้วยการบูชายันครบอย่างละสี่สี่ท้าวเธอก็ทรงยอมปฏิบัติตามพวกพราหมณ์ปุโรหิตก็ให้ขุดหลุมยันเตรียมไว้มหาชนมากมายถูกผูกไว้กับหลักยันการนั้นนะคะพระดาบสโพธิสัตว์ได้ตรวจดูสัตว์โลกด้วยทิพจักษุก็เห็นเหตุการณ์นั้นจึงดำริว่าตนเนี่ยควรไปในที่นั้นในวันนี้ความสวัสดีจะมีแก่มหาชนจึงเหาะไปด้วยกำลังฤทธิ์และก็ลงที่พระราชอุทยานนั่งลงเหนือแท่นมงคลศิลา ราวกะว่ารูปทองคำค่ะครั้งนั้นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ของพราหมณ์ปุโรหิตเข้าไปหาอาจารย์แล้วก็ถามว่าข้อว่าการฆ่าผู้อื่นเพื่อให้เกิดความสวัสดีไม่มีในพระเวทของพวกเรามิใช่หรือพราหมณ์ปุโรหิตร้องห้ามว่าเจ้าเอาราชทรัพย์มาเป็นของตนก็พอแล้วพวกเราจะได้ข้าวปลาอาหารและก็ทรัพย์สินเป็นอันมากเจ้านิ่งเสียอย่าได้เอ็ดไปศิษย์ผู้ใหญ่นั้นคิดว่าจะไม่ยอมร่วมมือกับอาจารย์ในเรื่องนี้จึงออกไปจากที่นั้นและก็มุ่งหน้าไปยังพระราชอุทยานได้พบกับพระดาบสแล้วก็ได้รับการปฏิสันถานอย่างดีและก็นั่งอยู่อย่างนั้นพระดาบสโพธิสัตว์ค่ะได้เอ่ยถามศิษย์ปุโรหิตนั้นว่าพระราชาในแคว้นนี้ทรงทศพิธราชธรรมดีอยู่หรือจึงกราบเรียนว่าพระราชาทรงทำเช่นนั้นดีอยู่แต่ตอนนี้มีเหตุคือทรงได้สดับเสียงสี่เสียงจึงรับสั่งให้ทำพิธีบูชายันเพื่อความสวัสดีจับผู้คนมัดไว้กับเสาหลักดังนั้นค่ะศิษย์ปุโรหิตนั้นก็ปรารภขึ้นว่าการที่ผู้ทรงศีลเช่นพระคุณเจ้าจะช่วยทูลความเป็นมาแห่งเสียงนั้นแล้วปลดเปลื้องมหาชนให้พ้นความตายจะไม่สมควรหรืออย่างไรหนอพระดาบสจึงกล่าวว่าเราไม่รู้จักพระราชาทั้งพระราชาก็ไม่รู้จักเราหากพระราชาเสด็จมาที่นี่ก็จะทูลบอกความเป็นมาแห่งเสียงนั้นให้สิ้นความเคลือบแคลงสงสัยเขาดีใจค่ะขอให้พระดาบสเนี่ยรออยู่ที่นี่แล้วก็รีบไปทูลเชิญเสด็จพระราชาโดยกราบทูลเรื่องที่ได้สนทนาให้ทรงทราบเมื่อพระราชาเสด็จมาถึงก็ตรัสถามดาบสว่าพระคุณเจ้าทราบเรื่องราวดีหรือขอได้โปรดบอกให้ทราบด้วยพระดาบสจึงถวายพระพรเรื่องราวโดยละเอียดว่าขอถวายพระพรในภพชาติก่อนพวกเปรตที่ส่งเสียงเหล่านั้นประพฤติผิดในภรรยาผู้อื่นจึงได้ไปเกิดในโลหะกุมพีนรกทั้งสี่ใกล้เมืองพาราณสีนี้เองถูกเคี่ยวเป็นฟองในน้ำกรดที่เดือดพล่านในหม้อทองแดงจมดิ่งลงไปข้างล่างกว่าจะถึงก้นหม้อใช้เวลา สามหมื่น ปีลอยขึ้นมาจนถึงปากหม้ออีก สามหมื่น ปีพอถึงปากหม้อก็ชะเง้อคอดูข้างนอกประสงค์จะกล่าวถ้อยคำในใจแต่กล่าวได้คนละอักษรเท่านั้นก็จมดิ่งลงไปอีกกว่าจะขึ้นมาถึงปากหม้อได้อีกก็คงอีก หกหมื่น ปีข้างหน้าสัตว์นรกที่กล่าวอักษรว่าทุนั้นเขาต้องการจะบอกว่าพวกเรามิได้ให้ทานไว้ทั้งที่โภคะทั้งหลายก็มีอยู่ไม่ได้ทำที่พึ่งให้แก่คนไว้พวกเราจึงได้เป็นอยู่อย่างแสนยากสัตว์นรกที่กล่าวอักษรว่าสะนั้นเขาต้องการจะบอกว่าเมื่อพวกเราหมกไหมอยู่ในนรกก็ครบ หกหมื่น ปีบริบูรณ์โดยประการทั้งปวงเมื่อไหร่ที่สุดจะมีสัตว์นรกที่กล่าวอักษรนะนั้นเขาต้องการจะบอกว่าที่สุดไม่มีที่สุดจักมีแต่ที่ไหนที่สุดไม่ปรากฏเลยเพราะในการนั้นเรากับท่านได้ทำบาปกรรมการไว้ที่นี่ ผู้นิรทุกข์เอ๋ยสัตว์นรกที่กล่าวอักษรว่าโสนั้นเขาต้องการจะบอกว่าเราไปจากที่นี่ได้กำเนิดมนุษย์แล้วจักเป็นผู้รู้ใจยาจกให้ทานเป็นคนสมบูรณ์ด้วยศีลจักทำกุศลให้มากทีเดียวพระดาบสโพธิสัตว์ถวายพระพรคำเต็มของคำว่าทุสนโสที่พระราชาทรงสดับดังนี้แล้วได้ถวายพระพรเสริมอีกว่าขอถวายพระพรสัตว์นรกนั้นต้องการจะกล่าวคำเหล่านี้ให้ครบสมบูรณ์แต่ไม่อาจทำอย่างนั้นได้เพราะบาปกรรมของพวกเขานั้นใหญ่หลวงนักเมื่อพวกเขาเสวยวิบากกรรมอยู่จึงได้ร้องขึ้นเช่นนั้นขึ้นชื่อว่าอันตรายใดๆย่อมไม่มีแก่มหาบพิตรเพราะการที่ทรงได้สดับนั้นขอมหาบพิตรอย่าได้ทรงตกพระทัยกลัวไปเลยเอาเธอทรงโสมนัสพระราชฤทัยจึงตรัสสั่งให้ปล่อยมหาชนทั้งหมดมีพระราชกระแสให้ตีกลองเป่าประกาศหรือหลุมยันทั้งสิ้นส่วนพระมหาสัตว์ครั้นทำความสวัสดีแก่มหาชนแล้วได้พักอยู่อีกสองสามวันก็กลับหิมวันตะประเทศตามเดิมพระบรมศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วทรงสรุปว่าศิษย์ผู้ใหญ่ของพราหมณ์ปุโรหิตในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตรส่วนพระดาบสก็คือพระองค์เองดังนี้สำหรับสาระที่ได้จากชาดกนี้นะคะผู้ปกครองผู้นำหรือว่าผู้มีอำนาจค่ะหากหูเบาเชื่อผู้รายงานโดยขาดโยนิโสมนสิการขาดการไตร่ตรองอย่างรอบคอบสั่งการอะไรลงไปในขณะนั้นค่ะย่อมก่อให้เกิดความพินาศความหายนะหรือความเดือดร้อนแก่หมู่คณะหรือบ้านเมืองได้นะคะแต่หากมีผู้หวังดีมาแนะนำให้สติและยอมรับฟังตั้งสติไตร่ตรองก็จะพ้นจากความพินาศหายนะได้นะคะโยนิโสมนสิการคือการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบถี่ถ้วนด้วยเหตุด้วยผลการคิดอย่างเป็นระบบถูกวิธีเป็นการใช้ปัญญากลั่นกรองแยกแยะสิ่งที่ได้เห็นเรื่องที่ได้ยินมาอย่างละเอียดถึงต้นตอบ่อเกิดป้องกันมิให้ความงมงายความหูเบาเชื่อง่ายเกิดขึ้นทำให้ตัดสินใจถูกไม่ผิดพลาดและก็เป็นสัมมาทิฏฐิค่ะผู้ที่มีอุปนิสัยขาดการไตร่ตรองเป็นคนหูเบาหรือว่าเชื่อง่ายไร้โยนิโสมนสิการแล้วนะคะก็มีปมให้ผู้อื่นเนี่ยมุ่งประโยชน์ใช้เป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์เข้าตัวโดยเข้าหาผู้นั้นแล้วก็จูงใจให้ทำให้สั่งการไปตามที่ตนเนี้ยต้องการได้นะคะเรื่องหลักที่ผู้มุ่งประโยชน์ใช้เป็นข้ออ้างก็คือเรื่องความไม่ปลอดภัยในชีวิตของผู้นั้นหรือคนในครอบครัว และเรื่องความหายนะของทรัพย์สินหรือของฐานะตำแหน่ง เพราะเมื่ออ้างถึงเรื่องนี้ค่ะจะทำให้เกิดความกลัวจนขาดสติและขาดการไตร่ตรองได้ไม่ยากนะคะ ดังนั้นผู้ปกครองผู้นำหรือผู้ใหญ่ที่ขาดโยนิโสมนสิการนะคะ จึงตกเป็นเครื่องมือหรือเป็นเหยื่อของคนประเภทนั้นกันตลอดมานะคะ สิ่งหนึ่งก็คือนะคะณวันนี้หลายๆคนจะเจอกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีโยนิโสมนสิการนะคะ ก็จะเป็นตัวป้องกันเราได้ดีนะคือได้ยินได้ฟังอะไรปุ๊บเวลาที่มันแจ้งมาเวลามันบอกมานะคะ เราก็คิดนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปทำตามในสิ่งที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาหลอกลวงเรื่องนี้สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ